สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมสมพรชาวบางน้อยนะครับ หรือโจ้สะใจจัง เป็นแอดมินเพจโจ้สะใจจัง รวมถึงเป็นแอดมินกลุ่มรถยนต์มือสองราคาถูกนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอสมาภัยเพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในเพจอยู่ในกลุ่ม รวมถึงเพื่อนๆของผมใน Facebook นะครับ ขอรบกวนเวลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมมีรถยนต์ดีๆ อีกหนึ่งคันนะครับ ที่อยากจะรีวิวแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกคนทุกท่านได้พิจารณากันนะครับ ก็เช่นเคยครับนะฮะขอโอกาสนะครับกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆ FC ขอคนละ1ไลค์1แชร์ขอคนละ1คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยสำหรับคลิปนี้นะฮะผมมีรถยนต์ดีๆ 1 คันนะฮะคันนี้เลยฮะสำหรับ Honda City Type Z ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ เริ่มต้นที่เรือนไมล์นะครับเพื่อนๆ โอ้แดดส่องนะครับ มองไม่เห็นเลย ติดครบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกจความเร็ว เกจน้ำมัน เกจวัดรอบ เกจความร้อนนะครับ ใช้งานได้ครบเลย ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ ไฟแจ้งเตือนต่างๆ ติดครบ เสา A สวยๆ ใสๆ นะครับ เพื่อนๆดูฮะ สวยๆเลยนะครับสำหรับเสา A ทั้งสองฝั่งนะฮะไม่อัดกาวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกันกับเกียร์ออโต้นะครับ เข้าครบไม่กระตุกนะครับ ไม่ต้องรอรอบช่องแอร์สมบูรณ์ นาฬิกาดิจิตอลติดครบนะข้างในจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะตัด two-tone สวยๆเลยนะครับสำหรับ Honda City Type Z คันนี้ตัวท็อปสุดนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้านะฮะสวยๆเลยรถติดฟิล์มมาเรียบร้อย ข้างในสวยสะอาดนะครับ เบาะเดิมๆนะฮะเบาะเดิมๆสวยๆเลยนะครับ มีตำหนิบ้างเล็กๆ น้อยๆ แผงประตูนะเสา B สวยๆนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมเดินทางไกลนะครับ Honda City Type Z ตัวท็อปนะครับขับขี่ทางไกลสบาย เน้นความประหยัดอดทนดูแลรักษาง่าย เพื่อนๆดูคอนโซลครับ โอ้โห สวยมากนะครับ คอนโซลสวยเลย ไม่มีตำหนิแตกหักร้าวนะครับ ตัดกับสี กรอบเรือนไมล์นะครับ สีดำตัดกันสวยๆเลยนะครับ เครื่องเสียงนะครับคันนี้มี sub bass นะฮะดังนุ่มๆเพราะๆนะครับ มีกล้องให้นะครับ มีกล้องหน้าให้รถกล้องหน้ารถนะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง แน่นสนิทไม่ขยับเขยื้อนสวยงามมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตจอดนะครับ ตรงนี้เลยแล้วกัน ให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆคันกันนะครับ ขอคนละ1แชร์ครับนะฮะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC นะครับคนไหนอยากได้รถสวยๆนะครับไว้ใช้งานประกอบสัมมาอาชีพนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู รอบๆคันกันนะฮะ นี่เลยนะครับ Honda City ท้าย Z นะครับเพื่อนๆ สวยๆเลย สีสันรอบคันนะครับ โอ้โห ได้เดิมๆเลยครับ ล้อแม็กนะฮะ บอดี้รถสวยจัดนะครับ สีสันเกิน 90% นะฮะ กระจกหลังไม่มีแตกร้าวนะครับ ไม่อัดกาวสวยๆเดิมๆนะฮะ ดูครับ สวยมากครับ Honda City Type Z เครื่อง VTEC นะครับ ตัวท็อป ไฟหน้าเหลืองธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนะนี่เลยนะฮะ สีฝากระโปรงจะเข้มกว่านิดนึงนะฮะ สวยๆเลยรอบคันนะครับ ล้อแม็ก Honda เดิมๆนะ Type Z ตัวท็อปนะครับ ใครที่อยากจะได้รถดีๆ อึดถึกทนประหยัดน้ำมัน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานจริงจังใช้งานสมบุกสมบันได้เลยนะครับดูฮะโหแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ด้านหลังก็กว้างอยู่พอสมควรนะครับ นี่เลยนะราคาค่าตัวอยู่ที่ 59,000 นะครับ ใครที่อยากจะได้รถเอาไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เราเดือดร้อนนะครับ ยังนำรถคันนี้จำนำเล่มทะเบียนกับไฟแนนซ์ท้องถิ่นได้เลยนะครับนะจำนำกับไฟแนนซ์ได้เลยครับนะฮะได้เงินมาหมุนเวียนนะครับ กว้างอยู่พอสมควรนะนั่งกันได้แบบสบายๆนะครับเพื่อนๆใครที่มีงบประมาณหารถไว้ใช้งานครับนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ 59,000 นะ Honda City Type Z นะครับเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับนะรวมๆแล้วถือว่าโอเคนะครับ พร้อมใช้งานครับ 59,000 บาทนะครับสำหรับ Honda City คันนี้นะเอาไปใช้งานได้แบบจริงจัง ใช้งานได้แบบสมบุกสมบันแน่นอนนะครับ ขอให้เพื่อนๆช่วยแชร์หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่วยผมแชร์หน่อยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมเดินทางไกลไปได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับ Honda City Type Z นะใครที่มีงบนะครับจัดได้เลยนะครับ 59,000 ราคานี้ไม่แพงนะครับ อยู่จังหวัดไหนอยู่ภาคอะไรนะครับ เราก็ขับส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ทั่วประเทศอย่างแน่นอนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะใครที่อยากได้รถอึดถึกทน ดูแลรักษาง่ายอะไหล่การซ่อมบำรุง เยอะแยะราคาถูกและที่สำคัญรถคันนี้ใช้น้อยครับนะฮะเพิ่งวิ่งไป 300,000 โลนะรถประมาณ 30 ปีแล้วเนาะรถคันนี้น่าจะเป็นปี 2001 นะครับหรือไม่ก็ 2002นะประมาณ 2001 นะครับเพื่อนๆนะยังจำนำเล่มทะเบียนกับไฟแนนซ์ท้องถิ่น พวกศักดิ์สยามพวกเมืองไทยอะไรแบบเนี้ยนะครับเงินติดล้อนะครับก็ยังพอจัดได้นะครับก็นะครบถ้วนนะครับ แล้วก็คงจะสมบูรณ์นะฝากเพื่อนๆช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ